สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนการเพิ่มคู่เงินนะครับแบบนี้ ตรงรายการเฝ้าดูในแอป Trading view นะครับก็ถ้าเกิดว่าเราโหลด Trading view มาแล้วลงทะเบียนเข้าระบบผ่าน Google หรือว่าเข้าผ่านอีเมลก็ได้นะครับ เข้ามาแล้วเนี่ยตรงรายการเฝ้าดูเนี่ยเรากดมามันจะมีพวกคู่เงิน หรือว่าพวกตลาดหุ้นนะครับที่เราไม่ได้ใช้งาน เรากดลบทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ หน้านี้ให้ว่างเปล่าไปเลย ลบโดยการกดค้างนะครับที่คู่เงินนั้นๆนะฮะแล้วก็ลบออกนะฮะเคลียร์ออกหมดเลยนะฮะ แล้วด้านล่างเนี่ยมันจะมีคำว่าเพิ่มสัญลักษณ์นะฮะจะเป็นตรงเพิ่มสัญลักษณ์หรือตรงบวกด้านบนก็ได้มุมขวา ด้านบนนะครับ จะมีสัญลักษณ์บวกอยู่แล้วก็กดบวกเข้าไปเลยนะฮะ พอหลังจากกดบวกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ให้มาดูตรงนี้ครับตรงทางด้านขวานะครับ ตรงคำว่าปิดนะฮะขวาบนนะปิดไอ้ตรงใต้คำว่าปิดที่มันมี ขีดขีด2ขีดนะฮะให้เรากดไปตรงนั้นนะฮะ พอกดไปแล้วก็จะเข้ามาที่ตัวกรองนะครับ ตัวกรองเนี่ยก็จะมีประเภทกับแหล่งที่มา ตรงตัวกรองเนี่ยก็จะมีประเภทกับแหล่งที่มา เราต้องไปเลือกแหล่งที่มานะครับ เลือกแหล่งที่มาก่อน ผมก็จะเลือกของ XCAP นะครับ เพราะว่าผมใช้กราฟของ XCAP เป็นหลักนะครับ พอเราเลือก XCAP แล้วเรากลับมาที่ประเภทนะฮะ เราจะดูทั้งหมดหรือเลือกหุ้นหรือ เลือกดัชนี Forex อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมจะเลือกทั้งหมดแบบนี้ แล้วกดปิดนะครับพอกดปิดแล้ว คู่ทั้งหมดนะครับ จะเป็นคู่เงินทั้งหมดเลยนะครับ พอหลังจากกดปิดมาแล้วนะครับ คู่ทั้งหมดในนี้นะฮะจะเป็นของกราฟ XCAP ทั้งหมด ไอ้ตรงลูกศรบวกข้างหลังคู่เงินนั้นๆนะเราสามารถ จิ้มไปได้เลยแล้วมันจะขึ้นขีดถูกเนี่ยแสดงว่าเราเพิ่มสำเร็จแล้วเนี่ยผมก็จะมีเพิ่มทองคำไป EU GU AU นะครับเห็นไหมฮะ ที่เป็นขีดถูกเนี่ยคือผมเพิ่มไปแล้วนะฮะ พอเรากดเลือกคู่ที่เราสนใจแล้วคู่ที่เราอยากจะเทรดหรือว่าคู่ที่เราอยากเอากราฟไปศึกษานะครับพอเรากดเสร็จแล้วเนี่ย กราฟมันก็จะ พวกคู่เงินที่เราเลือกนะครับ มันก็จะมาอยู่หน้านี้ทั้งหมด จะมาเรียงไว้ผมเลยก็ได้นะครับ EU ก็ ตระกูล USD นะครับที่ตระกูลที่คู่กับ USD นะครับ ผมก็จะเรียงไว้แบบนี้เลยนะ JPY ก็ JPY CAD ก็ CAD ยาวไปเลยนะครับ แล้วก็ เชฟก็เชฟยาวไปเลยนะครับ ฟังสวิตก็ฟังสวิตยาวไปเลยนะครับ แล้วก็ AUD NZD นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการเลือกคู่เงิน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเลือกคู่เงินนะครับรายการ มันจะมาอยู่ตรงรายการเฝ้าดูนะครับ เวลาเราจะเลือกคู่เงินเราก็สามารถกดรายการเฝ้าดูมาเลือกได้เลยนะครับถ้าจะเลือกดู EU ก็กด EU แล้วก็ กดตรงกรอบสี่เหลี่ยมฮะ กรอบสี่เหลี่ยมตรงใต้คำว่าเทรด มันก็จะมาขึ้นกราฟของ EU นะครับหรือ เราเลื่อนตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปแต่ละคู่ของมัน ประมาณนี้ครับ